เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ตอน ลุ่มน้ำปัตตานี ประวัติศาสตร์ ชาติพันธุ์ ภาษา วิถีชีวิต วัฒนธรรม ท่ามกลางความแตกต่าง เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ ลุ่มแม่น้ำปัตตานี จะมีลักษณะเป็นแนวยาวจากทิศเหนือไปทิศใต้ โดยที่ทิศเหนือจะติดกับอ่าวไทยที่ปากแม่น้ำปัตตานี ทิศใต้จะติดกับประเทศมาเลเซีย มีแม่น้ำปัตตานีเป็นลำน้ำสายหลัก และแม่น้ำยะหาเป็นลำน้ำสาขา ในช่วงปลายมีคลองหนองจิกแยกออกมาจากแม่น้ำปัตตานี และยังมีคลองเล็กๆอีกมากมาย ลุ่มแม่น้ำปัตตานีมีต้นกำเนิดมาจากเทือกเขาสันกาลาคีรี อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ไหลจากทิศใต้ขึ้นไปทิศเหนือ แล้วไหลลงสู่อ่าวไทยที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าเขา มีพื้นที่ราบเรียบเล็กน้อย ทางตอนล่างของลุ่มน้ำเป็นที่ราบลุ่ม มีความยาวประมาณ สองร้อยสิบ กิโลเมตร ระบบลุ่มน้ำสาขาในลุ่มน้ำปัตตานีจะแบ่งออกเป็นสองลุ่มน้ำสาขา คือ ลุ่มน้ำปัตตานีตอนบน และลุ่มน้ำปัตตานีตอนล่าง หนึ่ง ลุ่มน้ำแม่น้ำปัตตานีตอนบน กำหนดขอบเขตของลุ่มน้ำตามแนวสันปันน้ำทางทิศใต้ ใช้แนวของหัวงานเขื่อนบางลาง เป็นแนวแบ่งเขต โดยพื้นที่เหนือน้ำของเขตบางลางทั้งหมดอยู่ในเขตลุ่มน้ำแม่น้ำปัตตานีตอนบน มีแม่น้ำปัตตานีเป็นแม่น้ำสายหลัก รวมความยาวประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตร มีลำน้ำสาขาหลายสาย สอง ลุ่มน้ำแม่น้ำปัตตานีตอนล่าง เป็นพื้นที่ลุ่มน้ำที่ต่อเนื่องมาจากลุ่มน้ำปัตตานีตอนบน นับจากด้านท้ายของเขื่อนบางลาง ขึ้นมาทางทิศเหนือไปตามขอบเขตของลุ่มน้ำปัตตานี โดยมีแม่น้ำปัตตานีเป็นลำน้ำสายหลัก มีความยาวประมาณ หนึ่งร้อยสาม กิโลเมตร มีคลองสำคัญได้แก่ คลองเล็ก คลองปะแต เป็นต้น เขื่อนบางลาง เป็นเขื่อนที่กั้นแม่น้ำปัตตานี ตัวเขื่อนเป็นหินถม แกนดินเหนียว มีความสูง แปดสิบห้า เมตร สันเขื่อนยาว สี่ร้อยสามสิบ เมตร กว้าง สิบ เมตร มีความจุน้ำ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านลูกบาศก์เซนติเมตร โครงการโรงไฟฟ้าเขื่อนบางลาง นับเป็นเขื่อนอเนกประสงค์แห่งหนึ่ง ตามแผนพัฒนาลุ่มน้ำปัตตานี โครงการนี้เกี่ยวกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ได้เข้ามามีการดำเนินการสำรวจและรวบรวมข้อมูลต่างๆ เพื่อใช้ในการออกแบบด้านวิศวกรรม ด้วยความปรารถนาดีจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร